เพื่อนๆคะมาต่อกันอีกคลิปนะคะ เมื่อสักครู่อัดคลิปที่3ไปแล้วแล้วไม่มีเสียงอีก สัญญาณไมโครโฟนมันหลุด แล้วจิ๊บก็พูดคนเดียวพูดพูดพูดจนจบคลิปพอจะโพสอ้าวไม่มีเสียง เฮ้ยอุตส่าห์ได้ไพ่ดีมากสวยมาก แล้วก็หัวข้อก็คือเกี่ยวกับ Higher Self สิ่งที่ Higher Self อยากจะบอก ไม่มีเสียงอะ <laughs> จิ๊บก็คงต้องเก็บไว้ฟังคนเดียวอีกแล้ว เพราะไม่มีเสียงมีแค่ปากขยับนะคะ สัญญาณไมโครโฟนมันหลุดนั่นเอง ขอโทษนะ เดี๋ยวมาเปิดใหม่แล้วกันให้เพื่อนๆนะ อันนั้นก็เดี๋ยวเป็นคลิปส่วนตัวข้อความส่วนตัวจิ๊บไปแล้วกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ Higher Self ของคุณอยากสื่อสารอะไร อยากสื่อสารอะไรขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ประจำตัวของพลังงานที่เข้ามาดูคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน ไม่ว่าคุณจะมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ นี่คือข้อความจาก Higher Self ถึงคุณนะคะ สิ่งที่ Higher Self ของคุณอยากบอกคืออะไร ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่นะคะ สิ่งไหนที่จิ๊บควรรู้ขอให้เปิดออกผ่านทางหน้าไพ่ สิ่งไหนที่จิ๊บไม่ควรรู้ขอให้ไพ่ไม่ออกมานะคะ Higher Self อยากสื่อสารอะไรกับพลังงานที่เข้ามาขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่ ปุ๊บร่วง3ใบเอาใหม่ Higher Self อยากสื่อสารอะไรกับพลังงานที่เข้ามาขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่มองเห็นไหมหนูมุกซิกะใช่ไหมจิ๊บจำได้แล้วมีคนบอกจิ๊บมา แสงไฟแยงตานิดนึงนะคะ อันนี้คือ3เหรียญจิ๊บขอเปิด5ใบก่อนนะคะ The Sun นะคะ8เหรียญ4ละแล้วอีกใบนึงราชาถือเหรียญนะคะสำหรับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปนี้5ใบที่จิ๊บเปิดมาก็สวยมากเช่นกันนะคะ สิ่งที่ Higher Self ของคุณอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะสำหรับใครที่นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่นะคะ แล้วขอพรไว้นะคะ สิ่งที่ Higher Self อยากจะบอกคุณว่าใกล้ถึงวาระที่คุณจะได้รับพรนั้นแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องของทรัพย์อย่างเดียวเลยคุณไปขอเงินขอทองขอทรัพย์สินไว้ใช่ไหมคะ คุณจะได้นะคะ ที่ขอไว้จะได้นะ มันก็มาจากการที่คุณไปขอพรไว้ แต่คุณก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ คุณก็สร้างคุณก็หานะ มันเป็นคือหลักการมันก็ถูกแล้วอะค่ะ เราขอแล้วเราอยู่เฉยๆยังไงเราก็ไม่ได้เนาะเราขอเพื่อให้พรนั้นสำเร็จผลนะคะ เราก็ต้องสร้างเราก็ต้องทำด้วย ประสบความสำเร็จนะคะ Higher Self ของคุณบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะ ความรุ่งโรจน์กำลังจะมานะคะ เรื่องการงานเรื่องการเงินของคุณกำลังจะถูกเปิดออกสิ่งที่คุณสร้างไว้ทำไว้ มันกำลังจะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ มันกำลังจะขยายใหญ่ขึ้นนะ Higher Self อยากบอกอะไรอีกนอกจากเรื่องเงินคะ Higher Self อยากสื่อสารอะไรอีก ราชินีถือไม้เท้านะคะ เรื่องการงานด้วยนะ ราชินีถือถ้วยด้วย มาทั้งราชินีถือไม้เท้า ราชินีถือถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ เขาคือ The Devil นะ และ เจ็ดถ้วยนะคะ สำหรับใครที่ มีตัวเลือกหลายทาง มีความลังเลสงสัยนะคะ มีแบบเลือกอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งอะกำลังตัดสินใจที่จะเลือกแล้วยังเลือกอะไรไม่ได้อยู่นะคะ ให้คุณโฟกัสความรู้สึกความต้องการของตัวเองให้ดีๆนะคะ ระวัง เลือกผิดเนาะ มันจะมีสิ่งที่มาแบบทำให้คุณไขว้เขว มาล่อลวงทำให้คุณไขว้เขวนะคะ แต่ที่มองว่า ถ้าคุณอะมีใจที่มั่นคง มีความรู้สึกที่แน่วแน่มั่นคง คุณจะเลือกได้อย่างถูกต้องนะหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวนั้นที่คุณจะเลือกอ่ะ มันจะสวยงามนะคะ คุณจะ เหมือนคุณมีวิจารณญาณนะคะ แล้วก็ คิดเป็นอะ <laughs> คิดเป็นอะจะไม่มีสิ่งใดมาล่อลวงคุณได้ มันจะมีแหละแว็บหนึ่งที่แบบอันนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมเลือกไม่ได้สักที มันก็จะมีแบบนั่งคิดนั่งวิเคราะห์อยู่นะคะ แล้วก็จะมีสิ่งล่อลวงอะสิ่งที่แบบ มาทำให้คุณไขว้เขวแต่จิ๊บมองว่าคุณมีความหนักแน่นมั่นคงมากเกินกว่าที่จะไขว้เขวไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะ คุณเป็นคนที่มีความ หนักแน่นมั่นคงนะ ไม่อ่อนไหวประมาณนั้นค่ะไม่อ่อนไหว แล้วก็หนึ่งเดียวที่คุณจะเลือกก็คือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่สวยงามนั้นนะคะ Higher Self อยากบอกอะไรอีกคะ ขอ อนุญาต เวียนหัวเวียนหัวเอาใหม่ค่ะ Higher Self อยากจะบอกอะไรกับคุณ ที่เข้ามาดูคลิปอีกคะ ว้าว อะไรคะเนี่ย The Empress เรื่อง ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความเต็มพร้อม เป็นความเต็มพร้อมในจิตใจอะ ทั้งราชินีถือเหรียญราชินีถือไม้เท้า แล้ว The Empress มาอีกอ่ะ มีความสามนางพญาเลยอ่ะ เป็นความเต็มพร้อมความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความมั่นคงของจิตภายในด้วยนะคะ ทั้งด้านทรัพย์สินเงินทองนะคะ ความมั่งคั่งมั่นคงอ่ะ สิ่งที่อยู่ในชีวิตของคุณต่อจากนี้อะค่ะ สวยจัง อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สิ่งที่คุณเลือกหนึ่งเดียวที่คุณเลือก เป็นเส้นทางที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิตนะคะ สิ่งล่อลวงต่างๆจะไม่สามารถมาทำอะไรคุณได้นะคะ Higher Self อยากบอกคุณ ยังไงคุณก็จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ทำขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำต่อไปนะคะ The Star เข้ามานะคะ ความมืดทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ยิ่งมืดก็ยิ่งสว่าง การเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้วหลังสำรับนะคะ ยิ่งมืดยิ่งสว่างนะ คุณจะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย สวย เมื่อกี้ก่อนที่จะเปิด The Empress มารู้สึกวิ้งเลยค่ะ วิ้งในหัวแบบ ยังไงอะบอกไม่ถูกอะเปิดออกมาแล้วแบบสวยมากนะคะ ชีวิตคุณต่อจากนี้นะ ประสบความสำเร็จทั้งในที่มืดและที่สว่างนะคะ ความล่อลวง ความลังเลทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ คุณตัดสินใจเลือกได้อย่างถูกต้องแม่นยำสัญชาตญาณของคุณแบบดีมากเลยนะคะ เป็นคนที่พรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์ทั้งความคิดอารมณ์ การงาน การเงิน พร้อมมากๆ ยินดีด้วยกับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ฟังแล้วอึดอัดไม่เข้าใจเลื่อนผ่านได้เลย คนที่ฟังแล้วเข้าใจและกำลังอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่ ขอให้น้อมรับคำทำนายไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณมาถึงแล้วน้อมรับคำทำนายไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ